สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่อง The Hunt ที่จะมาในปี สองพันยี่สิบสี่ หรือว่าจะมาในวันเสาร์นี้นะ ซึ่งเอ่อถ้า background ผมมันเป็นอะไรนะ So อาร์ เอ็น จี นะ เพราะผมก็เปิดค้างไว้นะ แล้วคือผมจะมาพูดถึงเรื่อง The Hunt กัน The Hunt ที่ สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ก็จะมีหลาย map เลย ซึ่งผมจะขึ้นตามนี้นะ เพราะว่ามันเยอะเกินไป ซึ่งผมจะไม่อ่านมันเยอะมากอะมีประมาณแปดเจ็ดสิบเก้าสิบกว่า map นะครับ เยอะมากเลยนะ นี่คือ list ทั้ง map นะครับ ถ้าใครอยากหยุดดูก็หยุดดูได้นะว่ามันมี map อะไรบ้าง ซึ่ง map ที่อาจจะมีเท่าที่ผมจำได้ก็จะมีอยู่ห้า map ด้วยกันมี Adopt Me Murder สอง Doll Piggy แล้วก็ Blox Fruits นะห้า map นี้อาจจะมีนะครับ เพราะว่าผมไม่รู้เหมือนกันนะว่าทำไมนะ แต่ map ที่ผมอยากให้มีอ่ะก็คือ Tower Defense X ซึ่งผมยังไม่ได้อ่านว่าไอ้แปดสิบ map ไอ้แปดสิบ map หรือเก้าสิบ map เนี่ยมันมี Tower Defense X ไหมนะ ถ้ามี Tower Defense X อะผมก็กูต้นเตยอะอัดคลิปแน่นอน ก็เดี๋ยวผมจะไปหาทางวิธี stream สดนะครับ ถ้าผม stream สดได้อะก็ดีเลยนะ แล้วก็ไอ้ badge แต่ละ badge นะครับ ซึ่งผมรวบรวมมาแค่สิบห้าสิบห้า map ด้วยกันนะ ก็จะมีดังรูปเลยนะครับ ซึ่งในนี้ผมคิดว่าไข่ที่ผมชอบมากที่สุดในนี้ก็จะเป็น Pete Donate ละ เพราะว่ามันมีแบบเพชรอะไรพวกนี้ด้วยนะ มี Pete Donate มี Combat Warrior มีอะไรเนี่ย ไม่รู้ไม่รู้นะครับว่าคืออะไรอ๋อแล้วก็อีกแบบหนึ่งที่ผมจำได้ว่าอาจจะมีในปีนี้ก็คือ Barbie Dream House Tycoon ใช่ นี่มีผิดครับ Barbie Dream House Tycoon ซึ่งผมไม่รู้ทำไมว่ามันมีได้ไงนะ อ่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมจะโชว์นะครับว่าในปีนี้จะมีของรางวัลแน่นอน มีของรางวัลอย่างเช่น ผม ดาบ hoodie เออแล้วก็อะไรกันไอที่มันเป็นแบบอะไรก็ไม่รู้ <laughs> มันกับโคมไฟมั้งไม่ไม่แน่ใจอะโคมไฟน่าจะติดแบบตรงอกไม่ไม่ต้องไม่น่าไม่น่าใช่ตรงอกนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมจะมาประกาศให้ทุกคนฟังนะครับ เพราะว่าอันนี้คือผมจำได้นะ ว่าเขาพูดอะไรมาบ้างใน X นะครับ หรือว่าใน Twitter ซึ่งไอ้ผู้พัฒนา Roblox อะหรือว่าผู้ช่วยผู้ช่วยพัฒหรือว่าผู้ช่วยพัฒนา Roblox นะครับเขาพูดว่า ปีนี้จะเป็นปีที่ยิ่งใหญ่สำหรับ Roblox มาก Egg Hunt จะได้กลับมาแล้ว ผมผมไม่มีขึ้นนะ เพราะว่าผมไม่หาหาไม่เจอนะครับแต่ผมจำได้นะ ปีนี้จะเป็นปีที่ยิ่งใหญ่มากเพราะ Roblox เพราะ Roblox ได้มี Egg Hunt สองพันยี่สิบสี่ แล้ว อีกอีกอย่างหนึ่งก็คือ ไม่ใช่ไม่ใช่อีกอย่างนึงดิ ปีปีนี้ไปเข้าไปในเข้าไปใน portal หรือว่าเข้าไปในเอ่ออะไรอะที่ warp ไป map ต่างๆ เก็บ badge เก็บ badge เยอะๆ ให้ได้เยอะๆ มาเอาของมาเอาของก่อนที่ก่อนที่คลังสินไม่ใช่คลังสินค้าดิ ก่อนที่ตู้เซฟ คือเขาเรียกว่าคือเขาพูดว่า vault เลยอะตู้เซฟ ใช่ครับ ตู้เซฟ ผมงงเลยตู้เซฟเนี่ยนะพี่ พี่เอาตู้เซฟมาทำอะไร ก่อนที่ตู้เซฟจะปิดลง ซึ่งผมก็งงนะว่าทำไมต้องเป็นตู้เซฟด้วยตู้เซฟแบบ เออเอาสินค้าไว้ในนั้นอะแบบของอะไรพวกนี้เอาไว้ในนั้นครับ ก็อย่างที่ผมบอกนะครับ มีหมวกเอ้ยไม่ใช่หมวกเลย hoodie ผมดาบ แล้วก็อะไรสักอย่างนั่นแหละ เออ นั่นแหละอันนั้นแหละก็มีแค่นี้นะสำหรับคลิปนี้ แล้วก็ผมจะพูดคำว่า map แรกที่ผมจะทำแน่นอน Tower Defense แน่นอนเลย ถ้าถ้าถ้า Tower Defense อะ Tower Defense กับ Pet Sim เก้าเก้า เออสองแบบเนี้ย เป็นสองแบบที่ผมอยากจะทำเป็นอันแรกเลย ก็ผมมีบอกอย่างหนึ่งนะ Tower Defense อะมันบอกว่าหนึ่งวันจะมา แต่ Pet Sim เก้าเก้า บอกว่าอีกสองถึงสามอีกสองอีกสามวันจะมา ซึ่งแสดงแสดงว่าแน่ชัดเลยครับ map แต่ละ map มาต่างมาต่างวันกันนะครับ ก็คืออีก map หนึ่งอ่ะก็คือ map แบบหลายๆ map อะจะมาวันนี้พรุ่งนี้ก็จะมีอีกหลายๆ map พรุ่งนี้ก็จะมีอีกหลายๆ map พรุ่งนี้ก็จะมีอีกหลายๆ map ครับ ก็มันจะเป็นแบบอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าอีเวนต์มันจะจบ ผมไม่แน่ใจนะว่ามันจะอยู่ประมาณแบบสองสามเดือนหรือเปล่า แต่ปีสองพันยี่สิบเป้อยู่กี่เดือนอะตอนนั้นผมเล่นอยู่นะ ผมได้ไข่มาใบหนึ่งอะเอออะไรนะไอ้ spider egg อะกับเออไอ้ซามูไรอะจำไม่ได้ว่ามันแบบไหนอะผมจะไม่ค่อยได้เหมือนกันนะว่า spider ว่าไอ้แมงมุมอะกับไอ้ไข่ซามูไรอะมันมาจาก map ไหน ซึ่งผมก็จะไม่ได้จริงๆเลย ก็ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วถ้ามันมีข่าวคืบหน้าอะไรอ่ะก่อนจะเป็นวันเสาร์นะ ผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย